พี่มูดีกว่า
มันเป็นแมวป่า ที่ดีก็โผล่มาแล้วก็จับให้เขาอุ้ม ซึ่งตอนแรกมันมีท่าทีว่าจะกัดเขา
ชอบฉากโทรศัพท์ร่วงเมื่อกี้มากเลย
อะไรครับอะไรครับคุณเห็นอะไรครับ
นี่คือบ้านยังเปิดโล่งใช่ไหมมูบ้านยังเปิดโล่งแบบรับ อากาศบริสุทธิ์
ก็จริงนะบ้านเขาเปิดโล่งมากแค่บ้านเก่านะบ้านใหม่เขาจะปิดทึบเลย เฮ้ยไอแมว มา ตอนนี้เรามีแกงอะไรบ้าง เฮ้ยเราลืมล้างมือก่อนกินข้าวเราขอไปล้างก่อน
ก็เหมือนล้างมือหลังจากเข้าห้องน้ำ
แมวอยู่นี่แหละ อยู่นี่นี่มานี่มา นี่มา เฮ้ย ร้อง ไอแมวชอบเล่นน้ำ
แมวมันควรจะกลัวน้ำไม่ใช่เหรอ โอ้
นี่ต้องนั่งท่าสุดโหดด้วยต้องนั่งกินข้าวแบบนี้ จะได้ไม่ต้องเห็นหน้าจะได้ไม่ต้องไปแคปรูป
อยู่ดีอยู่อยู่ดีน็อตตัวหนึ่งมันก็พุ่งมาจากเก้าอี้เดี๋ยว
จุ่มลีมูดิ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 จุ่มลีมู
มูอยู่ดีเมื่อกี้น็อตมันก็
อุ้ยเหี้ย
พูดออกมาจากเก้าอี้เลย เฮ้ยไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
พูดคำหยาบ
เฮ้ยพูดไม่มีมารยาทเลยอะ
เนาะ นี่ดูข้าวเรา เป็นไม่เห็นนะ เอ๊ะเป็นเมนู ไม่รู้แต่เราก็กินได้ โอ้ยโทรศัพท์เลยละอุ้ย พูดคำหยาบไปแล้ว
จะไป พูด ทำไมฝึกมารยาท
หล่นดีวะ ต้องตั้งกล้องนี้เห็นไหม เฮ้ยแมว ก็ต้องมาตักข้าวมา ตักน้ำซุป ข้าว แล้วก็กินเข้าไปเลย จะกินแล้วนะ
ไป
เออมันเผ็ดยังวะ
ครับครับครับ
ข้าวติดคอว่ะจะตายแล้ว
เนื้อหาไฟล์ถูกลบจบ เนื้อหาไฟล์เนาะ
จะไม่วันทำให้คลิปนี้
เนื้อหาไฟล์ถูกลบ
จะบันทึกคลิปนี้เป็นหลักฐานนะมู
เข้าที่คอ
กล้องเองก็แหลกมากเลยเนี่ยกล้อง กล้องเองหยุดจุกจังหวะเลย
น้ำตาไหลแล้วดูดิ
กล้องเองหยุดเข้าถูกจังหวะ
เผ็ดมาก มีเอฟเฟกต์เนี่ยเอฟเฟกต์เขา
ครับ เลขตรวจกรรม
อะไรเนี่ย
เข้าสู่รายการเลขตรวจกรรมนะครับแล้วผม วันนี้เราจะมา คนที่เกิด วันที่9ไปถึงดึงดึงดึง
เดี๋ยวนะ
บอกตามความจริงนะครับ ดูกันว่า
ไม่ดูครับ YouTube ไม่ดูครับจะกินข้าว
ไปดูคลิปที่จะทำให้ข้าวพุ่งจากปากเลย เนี่ยเดี๋ยว
แต่
จากเลข9เลขนี้คือเลขแห่งความตาย ซึ่ง มีตรงนั้น
โอ้ยเผ็ดว่ะ
ประสบการณ์เกลียดตาย และคุณถูกสามีนอกใจถึง3 ครั้งถูกไหมครับ
โอ้โห
ที่ชอบระบบใหม่ Discord อะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แล้วคุณ นอกใจเขา
อะไร
โอ้
จะป่าทำไม
มันเนี่ยเนาะเอาเด้อ
เฮ้ยมันเหมือนคลิปหนึ่งอะคลิปหนึ่งที่เขาเคยเห็นอะ คลิปคนไทยอะที่เขาอันนั้นอะ ไม่รู้ไม่ดูเขาจะดูเอง
เฮ้ยแม่จะกัด
นี่คลิปนี้ คลิปนี้เขาจะมากินแข่งกันเองนะ
Don't even think about talking to me. Don't even think about saying anything about anything about anything. My feet are sweating because I'm having hypoglycemia and my heart is racing because I'm having hypoglycemia and it's boom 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 boom. Click the link down below. What's Philippines' neighbor? Thailand! They share a border too. I learned that in history class. We have Laos on this side, India on this side, Thailand, and Philippines. And then right above it is Japan and then Korea. So we are going around the world and we're trying all these Pad Thai. That's spice level 2. I didn't know that Pad Thai was spicy.
ใครจะกิน เก่งกว่ากันระหว่างคนนี้กับ
See, you're like, Nick, you've been to Thailand. Okay, I went as a vegan.
โม่
I went to the vegan restaurants. They take traditional recipes, traditional meals, and they veganize it.
Eating Competition
They take out ingredients. I can't tell you how many vegan pad thais I've had. A lot. But there's no option for spice. They didn't have egg. And is there meat in here? I don't even know. Cheapers. So, oh, and I also got the coconut. All right, and now this is a Thai coconut, very different from Philippine coconut, which we had like 4 or 5 days ago. So, without further ado, let's, I want to hear anything, nothing, but I need to say a special shout out to all my amazing Filipino viewers.
เฮ้ย เดี๋ยว มานะ
Thank you all.
แมว
I got showered with love.
ดูรายการเรียกก่อนนะ